เจน รมิดา มีชื่อจริงว่าเมธิกา จีรนรภัทร ชื่อเดิม รมิดา จีรนรภัทร มีชื่อเล่นว่าเจน หรือเจนเย่ เป็นนักแสดงและนักร้องลูกครึ่งไทยไต้หวัน เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2542 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนด้วยวิธีสอบเทียบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรนานาชาติ ภาควิชาการสื่อสารแบรนด์ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 เส้นทางในวงการบันเทิงและผลงาน เจนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Miss Teen Thailand 2014 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นอกจากนี้เธอยังเคยออดิชั่นกับค่าย JYP Entertainment และ YG Entertainment ในประเทศเกาหลีใต้แต่ไม่ผ่าน เจนมีผลงานการแสดงทั้งละครและภาพยนตร์หลายเรื่อง และเคยเป็นอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปซิสซี่ ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นซิสซี่ สังกัด GMMTV ซึ่งมีผลงานเพลงเช่น ชักช้าเอิงเอย Loading Love เปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม Love Score ห้ามใจ Unstoppable ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ ผลงานการแสดงที่สำคัญ คุณแม่วัยใส 2017 รับบทฟ้า The Gifted 2018 ถึง 2020 รับบทแคลร์ อาทิตย์อัสดง 2020 Home School นักเรียนต้องขัง 2023 รับบทไว้ ซุปสตาร์กับย่าอ่อน Oops Mr. Superstar Hit on Me Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม Mad Unicorn สงครามส่งด่วน 2025 รับบทเสี่ยวหยู รับรักออกแบบ 2025 นอกจากนี้เธอยังเคยเป็นพิธีกรรายการทีมเกิร์ลและมีผลงานภาพยนตร์จีนเรื่องวอเตอร์สวยเคอหนานเฉิน ซึ่งออกฉายในปีพ.ศ. 2560